สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะผวากันทั้งงาน ตั้งสวดแล้วเพิ่งแจ้งศพติดโควิด ยายดับหลังฉีดวัคซีน ตั้งศพแล้ว โรงพยาบาลโทรแจ้งติดโควิด เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความขอความเป็นธรรมให้กับยายวัย 78 ปี ระบุว่า ขออนุญาตค่ะ เสียเวลาอ่านโพสต์1 นาที เพื่อเป็นเคสกรณีศึกษาไปค่ะ ถ้าเห็นด้วยช่วยแชร์ให้ถึงสื่อมวลชนให้ด้วยค่ะ เราอยากได้ความโปร่งใสจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอความแนะนำช่วยเหลือหน่อยค่ะ พวกเราขอความยุติธรรมให้ผู้ตายค่ะ ผู้โพสต์ระบุต่อว่ายายไปฉีดวัคซีนเข็มแรก แล้ว 2-3 วันถัดมา ยายป่วยหลังฉีดวัคซีนค่ะ จึงพยายามไปส่งที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ได้รับการรักษาอยู่ 3 วัน พอวันที่ 4 โรงพยาบาลแจ้งว่ายายเสียชีวิตแล้ว ตอนตี 4 วันที่ 7 ธันวาคม 64 จึงไปรับศพยายที่โรงพยาบาลมาแบบไม่มีผ้าห่อ หรือสำลีอุดจมูกใดๆ ทำไมไม่ให้เกียรติผู้ตายบ้าง พอรับมาถึงบ้านจัดพิธีรดน้ำศพในตอนเช้า แล้วพอถึงเวลาประมาณทุ่มครึ่ง ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่ายายตายจากเชื้อโควิด แจ้งผลตรวจข้ามวันข้ามคืน ผลไม่ออกก็ปล่อยคนป่วยมาแบบนี้ได้เหรอคะ หรือไม่อยากรับผิดชอบค่าเสียหาย ญาติญาติสงสัยว่ายายจะติดเชื้อมาได้ไง ทั้งๆที่ยายไม่เคยไปไหน เราพยายามไปรักษา เพราะผลข้างเคียงจากวัคซีนค่ะ ไม่ใช่การติดเชื้อ โรงพยาบาลบอกว่าสาเหตุจากการเสียชีวิต เพราะยายติดโควิด คือทางบ้านทั้งหมู่บ้าน และคนที่มาร่วมงานศพที่ใกล้ชิด เขาคืองงกันมากค่ะ ตอนรักษาตัวไม่ได้มีผลหรืออาการจากการติดโควิด พอเสียชีวิตแล้วบอกว่าเสียชีวิตจากการติดโควิด คือทุกคนไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้ยังไง มันเกิดจากความผิดพลาดอะไรหรือเปล่า แล้วทางโรงพยาบาลก็แจ้งว่าไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้ทางโรงพยาบาลไม่รู้ คำตอบแบบนี้ทางโรงพยาบาลตอบได้เหรอคะ มันคือความสะเพร่าของทางโรงพยาบาลหรือเปล่าคะแบบนี้ เราสามารถเรียกร้องจากโรงพยาบาลได้ไหมคะ แบบนี้เราสามารถขอความยุติธรรมชดเชยจากทางโรงพยาบาลได้ไหมคะ ต่อมาได้โทรศัพท์ไปสัมภาษณ์นางสาวเอนามสมมุติ ซึ่งเป็นผู้โพสต์ และเป็นหลานสาวผู้ตาย โดยเจ้าตัวเล่าว่ายายเป็นคนอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกได้ 3 วัน ยายก็เริ่มมีอาการหนาวสั่น เหมือนเป็นไข้ เริ่มหายใจไม่ออก ทางครอบครัวจึงพาไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ ยายนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลได้ 3 วัน ทางโรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งว่ายายเสียชีวิตแล้ว ทางครอบครัวจึงไปรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน และขณะที่กำลังเตรียมสวดพระอภิธรรมศพอยู่นั้น ทางโรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งว่ายายติดเชื้อโควิดทำให้ทุกคนในงานศพพากันแตกตื่น และไม่เชื่อว่ายายจะเสียชีวิตด้วยโควิดตามที่โรงพยาบาลบอก แต่เชื่อว่ายายเสียชีวิตด้วยผลข้างเคียงจากวัคซีนมากกว่า แต่พอสอบถามไปที่ทางโรงพยาบาลดังกล่าว ก็ไม่ได้คำตอบใดๆ กลับมาตนจึงหาวิธีเพื่อติดต่อสื่อมวลชน เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับยาย ตามที่ตนได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กว่าจริงๆแล้ว ยายเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร และถ้ายายติดโควิดจริงๆ ทำไมให้ญาติไปรับศพกลับมา เพื่อจัดการที่บ้าน จนทำให้คนที่มาร่วมงานต่างพากันผวาทั้งงาน อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ส่วนสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิต ความจริงจะเป็นอย่างไร ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ